14:49 น.ตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 16 มิถุนายน แรงระเบิดและกลุ่มควันปะทุขึ้นบริเวณสำนักงานประสานงานร่วม2เกาหลีในเขตอุตสาหกรรมเมืองแกซอง เป็นไปตามคำขู่ของคิมโยจองน้องสาวผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือที่ระบุว่าอีกไม่นานเราจะได้เห็นสำนักงานประสานงานเหนือใต้ที่ไร้ประโยชน์แห่งนี้พังราบเป็นหน้ากลอง นอกจากคำสั่งระเบิดคิมโยจองยังย้ำว่าด้วยอำนาจจากผู้นำสูงสุด เธอได้สั่งการให้หน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวข้องกับศัตรูเดินหน้าปฏิบัติการขั้นเด็ดขาด พร้อมประกาศว่าถึงเวลาแล้วที่จะยุติความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ คิมโยจองยังได้ถูกวางบทบาทหลักในการทำสงครามน้ำลายประณามมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้ว่าไม่ปกติเหมือนที่เห็นและถ้อยคำของผู้ที่ยอมเป็นหุ่นเชิดให้สหรัฐเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
전쟁의 위기까지 어렵 게 넘어선
สำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้ตอบโต้ท่าทีของคิมโยจองว่าหยาบคายและไร้เหตุผล
지금 의 남 북 관계 를 후퇴 시켜서 는 안 됩니다. 인 과 이 직 면한 난
พร้อมเตือนว่าจะไม่ทนกับถ้อยคำและท่าทีของเกาหลีเหนืออีกต่อไป ท่าทีแข็งกร้าวต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามและนำกองกำลังก่อนหน้านี้เป็นบทบาทของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือมาโดยตลอด ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในครั้งนี้บทบาทของคิมโยจองไม่ใช่เพียงผู้สนับสนุนเบื้องหลังอีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป็นการผลักดันจากพี่ชายเพื่อส่งสัญญาณทางการเมืองทั้งในและต่างประเทศ
ภารกิจตรงนี้ทำให้เห็นว่าคนในตระกูลคิมเนี่ยนะครับ มีความสามารถมากกว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปโฟกัสที่คิมจองอึนคนเดียว นะครับแล้วก็เบื้องหลังความสำเร็จหรือการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของคิมจองอึนในรอบหลายปีตั้งแต่ดำรงตำแหน่งมาเนี่ยจะเห็นว่าน้องสาวอยู่เคียงข้างในฐานะผู้คู่คิดหรือที่ปรึกษาที่ พี่ชายไว้ใจมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันทำให้ชี้เห็นว่า คิมโยจองเนี่ยพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทนพี่ชาย ซึ่งหลายฝ่ายว่าอาจจะแบบมีชีวิตดีอยู่หรือไม่อะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นมองได้สองกรณีว่าอยู่ในช่วงฟื้นฟูสุขภาพ หรืออีกในสัญญาหนึ่งเป็นการตรวจสอบนะครับ ความจงรักภักดีของผู้บริหารระดับสูงภายในเกาหลีเหนือเอง
ไม่เพียงอย่างเชิงความจงรักภักดีในประเทศผู้เชี่ยวชาญมองว่าการชูบทบาทคิมโยจองยังเป็นการส่งสัญญาณว่าเกาหลีใต้กำลังต่อสู้เกมการเมืองระหว่างประเทศกับผู้หญิง คิมโยจองไม่เคยได้รับความสนใจจากสื่อจนกระทั่งเมื่อ2 ปีที่แล้ว เมื่อเธอเข้าร่วมมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในฐานะตัวแทนของพี่ชาย จากนั้นมาเธอปรากฏตัวข้างกายในฐานะฝ่ายดูแลภาพลักษณ์ของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ และคุมงานด้านการโฆษณาชวนเชื่อ ขณะนี้เธอดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการลำดับแรกของคณะกรรมการกลางพรรคแรงงานเกาหลี พร้อมตำแหน่งลูกสะใภ้ของโชยองแฮ เบอร์2รองจากผู้นำสูงสุด แม้การเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นอุปสรรคในการก้าวสู่ตำแหน่งระดับสูงในระบบการปกครองเกาหลีเหนือ แต่การมีสายเลือดตระกูลคิมยังเป็นตัวแปรสำคัญ
ผมคิดว่าด้วยที่เขามีการ ตรวจสอบและการเก็บงำชั้นความลับเนี่ย แล้วก็การที่ถูก กล่อมเกลา นะครับให้ถูกจงรักภักดีต่อตระกูลคิมมาช้านานเนี่ย นะครับผมคิดว่าไม่มีปัญหาในการยอมรับ ด้วยสายเลือด สืบสายเลือดตรงจากผู้นำถึง2รุ่นและเป็นน้องสาวแท้ๆของผู้นำรุ่นที่3แล้วก็เป็นลูกสะใภ้ของผู้นำระดับสูงหมายเลข2ทั้งพรรคคอมมิวนิสต์และกับระดับกองทัพของเกาหลีเหนือเอง มันก็ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับไปโดยปริยาย
การเดินเกมชูบทบาทคิมโยจองอาจจะไม่สามารถฟันธงว่าเธอจะนั่งเก้าอี้แทนพี่ชาย แต่หนึ่งความหมายที่เด่นชัด คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่อำนาจและความเข้มแข็งจะยังคงอยู่กับตระกูลคิม ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน